Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand นะครับ Super Champ เจอแบบนี้ได้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า แห่งนี้อ่ะสลับแล้วนะฮะณตอนนี้บอกเลยว่าหัวหน้าทีมจะลงมาเล่นเองเพราะเกมเกมนี้มันฮาลือโหด
มา
ทำไมอ่ะ
มากๆเกมเกมนี้นะครับคุณจะต้องพยายามกดให้ไวกดไปเนี่ยเรื่อยๆเลยพอฟังเพลงเนี่ยคุณอยากจะแบบว่าพอเพลงจบเมื่อไหร่เขาร้องเนื้อผิดเมื่อไหร่คุณกดกันเข้าไปติดฝั่งไหนฝั่งนั้นได้ร้องเนื้อที่ถูกต้องออกมา
อ่า อ่า
ใครร้องได้เอาคะแนนไปนี่คือเพลงฮิตผิดเนื้อ คะแนนตอนนี้พวกเราตามอยู่เจ็ดต่อเก้า
ครับ
ถึงเวลาที่จะแซงแล้วครับ
ไม่ถ้าถ้าเรากดติดแต่เราไม่รู้เนื้อ
ครับครับ
เราก็ต้องพยายามหาเนื้อที่ถูกให้ได้ ถ้าเรากดติดแล้วเราไม่รู้เนื้อนี่แย่เลยนะ
เฮ้ยผม ผมผมถามยากไปเหรอพิธีกรถึงกับจะงัก
ไม่มัน ถึงกับชะงักคือแบบว่าเอ๊ะตกลงว่าเขาจะเล่นมุกหรือว่า
จริงๆเหรอ
เขาไม่รู้จริงๆใช่ครับถ้าคุณไม่รู้เนื้ออย่าไปกด กดไปปุ๊บเนี่ย
ง่ายๆ คือง่ายๆไม่รู้เนื้ออย่ากด
คู่แรกให้ครอสกันก่อนเลยนะครับพี่ปูพี่แจ็คครับเจอกัน
โอ้ย
เชิญ
พี่ไทย
ครับ
โอเค
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่พร้อมนะเพลงของพวกคุณนะครับเพลงที่ผิดเนื้อพร้อมแล้ว มา
มาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมที่ยอมตัดใจหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป อยากขับวินมอเตอร์ไซค์ดันขับไปเจอด่าน
มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ
เฮ้ยห้ามทวนเนี่ยห้ามทวนเนี่ย เฮ้ยทวนนานไปแล้ว
หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไปส่วนตัวฉันพอเข้าใจฉันมันแค่ทาง
เช็คทุกคำกรรมการ ถูกต้อง กดไม่ทันนะ แต่เราอะร้องได้เหมือนกันโอ้เพลงนี้อ่ะฝั่งนู้นได้คะแนนไปกลับที่ครับขอบคุณมาก
ได้อยู่แล้ว
มันยากต้องกดแล้วล่ะตอนนี้เท่าที่ดู
คือคือตะเกียของของพี่ปูอ่ะเขาเขากดแบบเนิบเนิบแต่เนี่ยซอยยิกเลยกึกกึกเลยอ่ะ
ใช่ กดบ่อยๆแล้วเราจะรู้จังหวะ การกด
พี่ไฮเขาไม่ค่อยได้ถูกกดพัก
กดล็อบบี้ กดล็อบบี้
จริงปะเนี่ย
กดบี้
จริง ผมบอกให้ไอทีมงานบอกผมบอกว่าเขากด
ทีมงานบอกตอนไหนเนี่ย
คู่ต่อไปครับคุณแชมป์คุณเจนนี่ เชิญยืนข้างหลังเลยครับยืนข้างหลังหันหน้าออก นี่นี่ดูดูเพลงฮิตผิดเนื้อของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
คิดคิดแล้วแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูอยากไปกินปูแต่ว่าเงินไม่มี
เพราะฉะนั้นคุณจะร้องว่า
ก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนนี้ก็เคยดูดู
ผมเน้นด้วยเขาเน้นด้วยกรรมการใช่เปล่า
ก็กะปิ
ใช่ค่ะก็เคยพี่เดี๋ยวผิด
ถูกต้องเอาคะแนนไป อ่ะ
อะไร
แม่แม่แม่เดี๋ยวแม่เขายังไม่เรียกฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่เขารีบแม่เขารีบมา
แม่จะรีบไปปล่อยปลา
จริงๆเลยเชียว
โอเค
พร้อมนะ
แม่กดเป็นเปล่า
ฟังซ้อมซ้อมพร้อมนะเพลงฮิตผิดเนื้อของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียฉันเต็มเป่า เธอเป็นมันแล้วฉันทองได้ไง
อะไรวะ
จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร
กรรมการ นี่ไงติด นี่นี่เอาสอนกันละ
คือแม่แม่เนิบไปอ่ะ
มันต้องอย่างมันต้องอย่างไง
มันต้อง เนี่ยช้าใช่ไหมมันช้า
ช้าอันนี้ช้าอย่างช้านี่เออนี่เร็วอันนี้เร็วไหนไหนลองกดดิ โอ้ย
เฮ้ยช้าเฮ้ยทำไมข้างล่างต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
มันลุ้นมันต้องไปด้วยกัน
ไหนขออีกที
มันต้องไปทั้งตัว
ไปหมดอ่ะไฟติดนะไฟติดนะคู่ต่อไปครับ โอ้พี่ไทยกับคุณแซคครับเจอกัน
เฮ้ยอยากรู้ว่าใครจะเร็วกว่า
เดี๋ยวก่อน
สิทธิ์รักครูนะ
เดี๋ยวก่อน
พี่ไทยอ่ะไม่ค่อยไหวแล้วเนิบตลอดเพราะหลายบ้าน
เปลี่ยนเป็นลิ้นได้ไหม
โอ้
อ้าว
ตายแล้วถ้าถ้าใช้ลิ้นนี่ติดเลยนะเพราะเขาไวมากแล้ว
ขอขอ sample ได้ไหมฮะ
ตาหนูไม่คิดเลย
อันนี้ง่ายเข้าทางคุณเลยพร้อมนะ
อ่า
เพลงฮิตผิดเนื้อมา
บางคนก็ถืออีโตมาด้วยเขาคงมาช่วยขอจังว่ามันมันหนูร้องดีไม่มีเสียงตกเขาเลยทุ่มครบมาเป็นของกำนันอะโดเลมีโดเลมีสัลลาหนู ขอเวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี หนูปวดท้องขี่แต่ตอนนี้ดันส้วมตัน
โชคดีไป
จบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน
อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน
พอจบ
ก่อนจบ
ก่อน ผมกำลังทวนอยู่ฮะ
อ๋ออ๋อเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
ก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน
ใช่ไหมกรรมการ ใช่ โอเคโอเคไม่เป็น
ไม่ผมโชคดี
โชคดีรู้ไหมตอนต่อยังไง
เนี่ยแซคถ้าใช้ลิ้นกดนะสู้เขาไม่ได้
ต้อง sample ฮะ
เป็นสามพยางค์ด้วยปะตะตะตะปะตะตะตะปะเลยนะ
อ่ะ เหลืออีกสองเพลง
ไม่เคยคิดว่าพี่จะขนาด
ส่งตัวจี๊ด
รายการ เดี๋ยวเอาผ้ามาปิดหน่อย
ทำไมอ่ะกินออกอ่ะพี่
มันเหม็นมันเหม็น
ไม่ได้เห็นนะ
ไม่ได้เห็น
เหม็นเหรอ
อย่างที่ผมบอกไปครับว่ารายการนี้มันมากนะครับ เราก็ไปปรึกษาน้องแป้งน้องแป้งก็บอกว่าเออใช่พี่จริง
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
อ่ะ ส่งตัวจี๊ดมาปะทะกันครับ
ตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดคือคู่หนึ่งแต่ห้ามซ้ำนะเดี๋ยวเล่นสองเพลงคู่แรกฝั่งนี้ส่งใครฝั่งนี้ส่งใครเจอกัน
หัวหน้า
หัวหน้าคุณแจ็คมาฝั่งนี้ส่งหัวหน้าครับคุณแจ็คฝั่งนี้ส่งใครครับเอาใคร
ไออินไออินไออิน
อ้าวอินคุณอินเจอคุณแจ็คครับ
เป็นไรไหวไหมอินไหวนะ
นี่คู่แข่งจ้าคันหูเลยนะเว้ย
ชื่ออะไรฮะ
อินคันอินคัน
ป๋าป๋านี่หนูไม่คิดเลยว่าพี่ไทยธนาวุฒิที่หนูฟังมาตั้งแต่เด็กๆจะเป็นคนแบบนี้
แบบนี้แบบนี้
คือไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนี่เป็นกันหมดเลยเนี่ย พร้อมนะคุณสำคัญครับเพลงเพลงนี้เพลงฮิตผิดเนื้อคือเพลงเพลงนี้ครับ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน อยากมีเงินเก็บสองแสนเพราะมีแพลนไปโมนาใหม่
ทางนู้นได้ไป
ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ถูกหรือเปล่า
ได้
กด
ใช่
คู่สุดท้ายเอาใครครับห้ามซ้ำเดิมเพลงสุดท้ายแล้ว
เล่นไหม
พี่ปู
เฮ้ย
พี่ปู
นี่แหละ
เดี๋ยวไปช่วยกดไปกดให้
หนูกลัวจะ
พี่ปูพี่ปู
พี่ปูไปแล้วพี่ปูฝั่งนี้ใครครับ
เขาจะส่งหนูไปซอยป๋า
อุ้ยสบายเลย
เนี่ยอยากไปซอยแต่ว่าแหมมันไม่มีประสบการณ์ในการ
ไม่มี
เรียกเรียกรถดับเพลิงหน่อยครับ
ทำไมฮะ
วอวอ
อาเจนนี่ครับกับคุณปูเจอกันเพลงสุดท้าย
ได้แต่ตอบไม่ได้หรอก
เจไปเจไป
กลัวพี่ปู
โอ้ยพี่กดได้ก็ตอบไม่ถูกหรอก
พร้อมนะเพลงสุดท้ายคือเพลงเพลงนี้
ที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการเจ้าที่เขาฟันหวยที่ให้ไปแก้บนหน่อยเต็ง
อะไร อะไรนะ อะไรวะ
ได้คะแนนแล้วเนี่ยถ้าเนื้อถูกอ่ะ
อะไรวะ
ขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการแล้วต่อด้วย
แล้วก็ฮะ
ที่เก่า
ที่เก่าเจ้าเดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวเต้าทำเราเจ็บหมดเลี้ยงส่ง
หมดเวลา
ไม่ฟังเลยว่าตอนไหนวะ
อ่ะเจนนี่เนื้อที่ถูกต้องคือ
เช็คบินที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง
นี่เขาบอกมาเรายังไม่รู้เลย
ใช่หรือเปล่ากรรมการ
เช็คบิล
นี่เข้าไปทุกท่อนเลยทุกอันเลยเนี่ย
ไม่ได้ฟังไงว่ามันท่อนไหน
ฟัง
แล้วพอมาถึงปุ๊บสับสนเอาท่อนไหนดีวะนั่งคุยกันสามสิบท่อนท่อนมันคือท่อนไหนเริ่มต้นใหม่เลี้ยงส่งบอกเลยว่าตอนนี้พลิกเกมแล้วนะครับเพราะมันข้อละสองคะแนนนะครับเพลงที่เขาได้ไปฝั่งนี้ได้ไปห้าคูณสองเท่ากับสิบบวกเก่าอีกเจ็ดนะครับนำไปก่อนสิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดคะแนนแล้ว
เฮ้ยนี่เพลงสตริงทั้งนั้นเลยนะ
ไม่น่าเลยนะ
ทางเขาหมด
อะไรวะ
ทางทางเขาหมดเลยแต่มันอาจจะยังไม่ได้เขาหรือไม่เขาอาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้เพราะเกมต่อไปเนี่ยต้องใช้ความรู้รอบด้านเขาอาจจะฉายตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวย้ายไปสวนหลังบ้านของผมนะครับกับเกมเกมนี้ครับตอบโดนโยนแต้ม ยี่สิบอันดับจังหวัดที่คนไทยเดินทางไปเที่ยวมากที่สุดในเดือนมกรา
พัทยา
พัทยาชลบุรีไปแล้ว
พัทยาเขายังไม่เป็นนะจังหวัดอ่ะ